สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ สิบ รถที่น่าสนใจที่เป็นรถไฟฟ้าจ่อตัวจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันดับหนึ่งเลยครับ แบรนด์ Hyundai และ Kia เนี่ยครับ ตอนนี้มีแผนนะครับ ทัศนคติหรือ vision ของบริษัทเนี่ย ตั้งใจจะออกแบบรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า ยี่สิบสาม รุ่น ให้ทันภายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้เรามาพูดถึง Hyundai นะครับ ที่จ่อตัวเปิดรถยนต์ อี วี Crossover ที่ชื่อว่า Hyundai Ioniq ไฟว์ นะครับ Hyundai Ioniq ไฟว์ จะเป็นรถยนต์ Full อี วี Electric Car ก็คือว่าเป็นรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ตามแผนของ Hyundai นะครับ จะออกตัวเจ้า Ioniq ไฟว์ นะครับ โดยที่จะมีเครื่องยนต์ สอง แบบแล้วกัน ไม่ใช่เครื่องยนต์สิ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ มันเป็นยุคใหม่แล้ว มอเตอร์ไฟฟ้าในรถยนต์ที่เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อหน้าใน Ioniq ไฟว์ เนี่ย จะให้กำลังมากถึง สองร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ แล้วก็ในตัวที่เป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อมอเตอร์นะครับ จะให้พลังงานมากกว่า สามร้อย แรงม้านะครับ โดยที่จะแชร์นะครับ แพลตฟอร์มที่เรียกว่า อี จี เอ็ม พี นะครับ ระหว่าง Hyundai กับ Kia นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่จ่อตัวเปิดภายในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็เขาคาดเดาว่ารุ่นนี้นะครับ จะเป็นรถยนต์ crossover ที่ได้รับความนิยมนะครับ ทั้งภายในประเทศและก็ทั่วโลกเลยนะครับ อันดับสองนะครับ เจ้า Kia อี วี ซิก นะครับ เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด รุ่นนะครับ ที่ Kia พยายามจะออกรถยนต์ อี วี ให้ทันภายในปี สองพันยี่สิบห้า เจ้า Kia อี วี ซิก นะครับ จะใช้แพลตฟอร์มก็คือ จี เอ็ม พี นะครับ อี จี เอ็ม พี นะครับ จะใกล้เคียงกับเจ้าตัว Hyundai Ioniq ไฟว์ ครับ เจ้า Kia นะครับ อี วี ซิก เนี่ย มันจะมีตัวเลือกให้ สอง ตัวเลือกนะครับ แต่ว่าเขาจะแบ่งตัวเลือกพลังงานมอเตอร์ไฟฟ้าเป็น หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะครับ และที่น่าสนใจคือเขาเคลมว่าตัวเลือกที่มากที่สุดใน Kia อี วี ซิก เนี่ย สามารถทำแรงม้าได้ถึง ห้าร้อย แรงม้านะครับ โดยที่จะมีตัวเลือกระบบขับเคลื่อน สอง ตัวเลือกก็คือ หนึ่ง นะครับ เป็นตัวเลือกที่ระบบขับเคลื่อนขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ สอง ก็คือเป็นตัวเลือกขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ผมว่านะขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยเขาอาจจะดีไซน์ให้ใช้งานในเมืองนะครับ แต่แต่ถ้าเป็นโฉมขับเคลื่อนสี่ล้อมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยผมว่าเขาน่าจะขายในประเทศยุโรปมากกว่า เพราะว่าในโซนยุโรปเนี่ยเวลาหิมะตกนะครับ หรือการเดินทางระยะไกลเนี่ยขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยสำคัญ เพราะว่าการที่รถยนต์ไฟฟ้านะครับมอเตอร์ถ้าเป็นสองมอเตอร์ขับเคลื่อนสองล้อหลังเนี่ยแน่นอนนะครับระยะทางการขับขี่ย่อมไปได้ไกลกว่ามอเตอร์ที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสำหรับเจ้าตัว Kia อี วี ซิก เนี่ยทางบริษัทนะครับเคลมว่าสามารถวิ่งได้ถึง สามร้อย ไมล์นะครับต่อการชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งครั้ง โดยที่เขาจะมีตัวเลือกของแบตเตอรี่ที่ ห้าสิบแปด กิโลวัตต์และ เจ็ดสิบสี่ กิโลวัตต์นะครับมาเป็นออปชันในรุ่นนี้ แต่รุ่นนี้ที่ผมแปลกๆนะแปลกๆ โดยที่เขามีการเลือกแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถึง ห้าร้อย แรงม้า นั่นก็หมายความว่า Kia อาจจะมีการ custom มอเตอร์ไฟฟ้านะครับเพิ่มแรงม้าตามความต้องการของลูกค้า นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตที่บริษัท Kia วางไว้สำหรับเจ้าอันดับที่สองครับ อันดับสามนะครับ แบรนด์รถยนต์ขวัญใจผมเองก็คือ Mazda Mazda ปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ปลายปีนะครับเขามีแผนที่จะจำหน่าย Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ในบางประเทศเนี่ยมีเริ่มวางจำหน่ายแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ goal นะครับเป้าหมายของบริษัทภายในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ นะครับรถ crossover Sport นะครับกึ่ง สอง ประตู เขาใช้คำว่ากึ่ง สอง ประตู เพราะว่ามันมีประตูหลังนะครับแล้วก็มีครึ่งประตูหลังนะครับถ้าง่ายๆนะครับลองนึกภาพนึกภาพประตูที่เป็น cab ของ อาร์ เอ็กซ์ แปด นะครับเขาดึงเอาดีไซน์ตรงนั้นกลับเข้ามาใช้ใหม่นะครับโดยที่ตอนนี้ในอเมริกานะครับเริ่มมีวางขายบ้างแล้ว แต่ว่าสำหรับแบตเตอรี่เจ้าตัว เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยจะให้มาค่อนข้างเล็กนะครับโดยที่มีกำลังไฟเท่ากับ สามสิบห้า กิโลวัตต์นะครับหรือสามารถสร้างแรงม้านะครับได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า โดยที่ Mazda นะครับเคลมว่าชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับขับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับการที่จะเอาเข้าไปคูณไมล์ก็คูณประมาณ หนึ่งจุดสี่ ครับเป็นกิโลเมตรนะครับส่วนตัวเลือกนะครับแน่นอนนะครับเขามีตัวเลือกในรูปแบบของ Front Wheel Drive อี วี เท่านั้นนะครับสำหรับเจ้า Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ นี้ แต่ว่านะครับมีข่าวนะครับหลายๆแหล่งข่าวนะครับเขียนว่า Mazda อาจจะดึงเอาเทคโนโลยีโรตารี่กลับมาใช้กับระบบไฟฟ้าที่เป็น อี วี อันนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับแต่สำหรับอันดับ สาม นะครับผมให้เจ้า Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ แต่ไทยนะครับอาจจะได้ลุ้นในตลาดที่เป็นของ Grey Market หรือ Import Car นะครับสำหรับศูนย์บริการเนี่ยอาจจะยากนิดนึงเพราะผมมองว่าราคาอาจจะสูงนะครับแต่ถ้าทำได้ผมว่ามีคนซื้อแน่นอน อีกหนึ่งรถที่น่าสนใจอันดับ สี่ นะครับจากแบรนด์ Mercedes-Benz นะครับที่เขาให้ชื่อรุ่นว่า Mercedes-Benz อี คิว Family นะครับหรือใช้ใน body Benz อี คิว เอ นะครับเจ้า Benz อี คิว เอ เนี่ยจะเป็นรถสปอร์ตนะครับที่เขาเรียกว่าเป็น sport crossover หรือ เอส ยู วี นะครับกึ่งๆที่ขนาดเล็กที่สุดเท่าที่ Mercedes เคยผลิตมา โดยที่นะครับเจ้า อี คิว เอ นะครับจะผลิตมา สอง ตัวเลือกนะครับสำหรับมอเตอร์ไฟฟ้าในออปชันแรกนะครับจะผลิตมาด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังแรงม้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับแรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ฟุตปอนด์นะครับในระบบขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับโดยที่เขาตั้งราคาเปิดตัวนะครับราคาเปิดตัวคร่าวๆประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์หรือประมาณหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะครับคูณนะครับคูณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไทยนะครับก็นอนน่าจะต้องมีเกือบเกือบหกล้านบาทนะครับสำหรับเจ้า Body อี คิว เอ และในนะครับใน Body อี คิว เอ เนี่ยถ้าขายในสหรัฐอเมริกานะครับแน่นอนนะครับต้องมีสเปคพิเศษอยู่แล้วประเทศนี้นะครับบ้านรถยนต์สำหรับ Body อี คิว เอ ที่จะขายในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับจะมีแรงม้าที่ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า โอ้ my god เยอะมาก สองร้อยแปดสิบ แรงม้าง่ายๆนะครับเทียบนะครับใกล้ๆกับ Mitsubishi Evolution รถซิ่งเลยนะแต่เป็นรถไฟฟ้าขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับและเขาคาดการณ์ว่าเจ้า Body อี คิว เอ เนี่ยมันจะออกมาเป็น Production Car ได้ภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายปลายปีหรือเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสำหรับเข้าไทยนะครับแน่นอนนะครับต้องดูตลาด Mercedes บ้านเราก่อนว่าผู้บริหารเนี่ยมีแนวคิดเรื่องรถยนต์ อี วี ขนาดไหนนะครับผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจนะครับสำหรับประเทศไทย แต่ว่ามันยังเป็นปัญหาอยู่สำหรับคนที่ใช้รถต่างจังหวัดเนาะสำหรับคันนี้เขาเคลมว่านะครับขับนะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยได้ประมาณ สอง องร้อยห้าสิบ ไมล์นะครับหรือประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งในโฉมที่เป็น สองร้อยแปดสิบ แรงม้า นั่นก็เป็นอันดับที่ สี่ นะครับสำหรับ Mercedes-Benz อันดับที่ ห้า นะครับตามมาตามๆกันนะครับสำหรับแบรนด์ Mercedes-Benz แต่ใช้แพลตฟอร์มที่เรียกว่า อี คิว บี นะครับหรือว่า จี แอล บี Class นะครับจะใหญ่กว่าครั้งที่แล้วนะครับหรืออันดับ สี่ นิดนึงนะครับสำหรับเจ้า Body อี คิว บี เนี่ยเขาคาดว่าจะมีมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ให้กำลังถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับและต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับขับได้ใกล้เคียงกับ อี คิว เอ ตัวแรกนะครับก็คือประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไมล์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเจ้า Body อี คิว บี ตัวนี้ทางสื่อนะครับต่างประเทศก็ยังคาดการณ์ว่ามันจะเข้าภายในประเทศอเมริกาได้ภายในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยที่มีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ Full Electric นะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับตลาด Mercedes-Benz ที่คนที่ชอบ Benz นะครับรถยนต์ตาดาวนะครับหรูประหยัดนะครับจะมามุมมองไหนสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าต้องคอยติดตามกันนะครับต่อมานะครับอันดับ หก นะครับเหมือนเดิมนะครับค่ายตาดาว Mercedes-Benz นะครับกับใน Body G-Class นะครับรถยนต์ลุยป่าที่เป็น อี วี อันนี้น่าสนใจนะครับก็มีผู้บริหารนะครับ Mercedes-Benz นะครับเขากล่าวว่าเขาจะดึงเอา Body G-Class นะครับมาทำเป็นรถยนต์ไฟฟ้า อี วี นะครับให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเป็น Full อี วี นะครับ All Electric นะครับมอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อน สี่ ล้อ โดยที่เขาจะเรียกเจ้า G-Class นะครับ อี วี ว่า อี คิว จี นะครับในรถยนต์ทุกรุ่นต่อไปนี้ที่เป็น G-Class มอเตอร์ไฟฟ้านะฮะอันดับ เจ็ด นะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าค่ายนิสสันนะครับชื่อเรียกรุ่นคล้ายๆนะครับผู้หญิงไทยนะครับไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นนิสสันอาริยะนะครับหรืออาริยานะครับถ้าคนไทยอ่านนะครับนิสสันรุ่นที่ สอง ที่เขาจะสร้างรถยนต์ Electric Car หรือรถยนต์ อี วี ต่อจากนิสสัน Leaf นะครับโดยที่ตัวนี้นะครับจะดีกว่านิสสัน Leaf ในเรื่องของ mileage นะครับต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเขาเคลมว่าสามารถวิ่งได้ถึง สามร้อย ไมล์นะครับสามร้อย ไมล์ก็เกือบ หกร้อย กิโลนะครับผมแล้วก็ในนิสสันอาริยะตัวนี้นะครับจะมีระบบ Pro Pilot ก็ครับระบบ Pro Pilot เนี่ยก็คือระบบที่จะใกล้ๆเคียงกับของ Tesla หรือ Auto Pilot ที่คนขับเนี่ยไม่จำเป็นต้องขับเองนะครับสามารถกดตึ๊บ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 อยากไปไหนขับไปได้เลยก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่หลากหลายค่ายผู้ผลิตให้ความสนใจเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ผมมองว่าอนาคตเนี่ยมันต้องมาแน่ๆเพราะว่า Tesla ทำได้แล้วในรถยนต์ Porsche ก็มีนะครับโดยที่เจ้านิสสันนะครับตัวนี้เขาคาดว่าจะวางขายภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ญี่ปุ่นนะครับช่วงปลายปีแล้วก็ถึงสหรัฐอเมริกาหรือตลาดยุโรปในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับโดยราคาเปิดตัวนะครับเขามองไว้ว่าที่ สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ หนึ่งล้านสองแสนบาทถ้ามองเป็นรถยนต์ขนาดนี้นะครับไซส์เกือบเกือบ Compact เอส ยู วี นะครับที่เทียบกับพวก Honda Jazz R นะครับมันก็ราคาค่อนข้างที่จะสูง นิดๆนะครับแต่ถ้าเกิดเข้าไทยนะครับผมมองว่าน่าจะพุ่งไปประมาณสองล้านเลยสำหรับเจ้าอันดับที่เจ็ดนี้อันดับที่แปดนะครับนะครับมาจากค่ายดาวลูกไก่เจ้า Subaru นะครับเดี๋ยวขออ่านก่อนชื่อ Solterra นะครับ Subaru Solterra น่าจะอ่านถูกนะครับจะผลิตรถยนต์ อี วี นะครับรุ่น Solterra ภายในปี สองพันยี่สิบสอง ไม่แน่ใจว่าจะเป็น concept หรือว่า production นะครับอันนี้จัดอันดับรถยนต์ อี วี สองพันยี่สิบสอง ที่มีข่าวออกมานะครับเจ้า Subaru Solterra เนี่ยนะครับเขาจะมาในแพลตฟอร์มที่คล้ายๆกับ Subaru Forester นะครับหรือนะครับที่เป็น Toyota คู่แข่งก็จะอยู่ประมาณ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ นะครับหรือเป็นคู่แข่งที่จะมาแข่งด้วยนะครับสำหรับเจ้า Subaru นะครับ Solterra นะครับคำว่า Solterra เนี่ยมาจากภาษาลาตินที่แปลว่าพระอาทิตย์กับดินนะครับอ่าก็จะลึกซึ้งหน่อยเพราะว่ารถยนต์ อี วี นะครับไฟฟ้านะครับชื่อก็ต้องออกไปทางธรรมชาติหน่อยแต่นะครับเขามองว่า Subaru ตัวนี้นะครับอาจจะไม่มีตัวเลือกในส่วนของขับเคลื่อนสองล้อด้วยเอกลักษณ์ของ Subaru เองนะครับถ้าผลิตรถ อี วี ก็ต้องเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อในสไตล์ Subaru อย่างแน่นอนนะครับอันดับที่เก้านะครับเลขสวยกับเจ้าโมเดล Tesla Roadster นะครับยักษ์ใหญ่ในบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าโดยเจ้า Tesla Roadster เนี่ยทาง Tesla แจ้งว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่แรงที่สุดในโลกนะครับโดยมีอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับประมาณเก้าวินะครับแล้วก็เขาเคลมว่าจะวิ่ง quarter mile นะครับง่ายๆรถ standard ได้แปดวิก็ต้องบอกว่ามันต้องเป็นรถที่ไฟฟ้าที่โคตรแรงโคตรเร็วโคตรดึงแน่นอนนะครับแล้วก็top speed ประมาณสองร้อยห้าสิบไมล์ต่อชั่วโมงหรือประมาณสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอาจจะเกินกว่านั้นนะครับเจ้า Tesla Roadster ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจะมากับแบตเตอรี่ที่มีพลังงานไฟฟ้าสูงถึงสองร้อยกิโลวัตต์แบตเตอรี่แพ็คนะครับมันเลยทำให้สามารถพาเจ้า Tesla Roadster รถสปอร์ตสองประตูไฟฟ้าตัวนี้นะครับวิ่งได้ไกลถึงหกร้อยสี่สิบไมล์หรือประมาณเอ่อเกือบเกือบแปดร้อยกิโลแปดร้อยกิโลกับรถสปอร์ตนี่เผลอๆได้เยอะกว่าพวก Lamborghini Ferrari อีกนะครับสำหรับราคาเปิดตัวนะครับ Elon Musk นะครับเจ้าพ่ออิเล็กทรอนิกส์ของเรานะครับแจ้งว่านะครับจะเปิดตัวนะครับโดยที่มีราคาตลาด สองแสน ดอลลาร์หรือประมาณหกล้านห้าแสนบาทเข้าไทยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับต้องมีทะลุยี่สิบล้านแน่นอนแต่ยี่สิบล้านนะครับกับเทคโนโลยีรถไฟฟ้าที่มาล้ำขนาดนี้ผมมองว่ามันไม่แพงนะครับเพราะว่าวิ่งนะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อย หนึ่งจุดเก้า วิเราแค่กระพริบตาเองนะ quarter mile แปดวินะครับ quarter mile แปดวิถ้าเทียบกับรถที่เป็นเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับก็ต้องมี หนึ่งพัน กว่าแรงม้าอย่างแน่นอนอันดับสุดท้ายนะครับแบรนด์รถยนต์เจ้าตลาดอย่าง Toyota นะครับเขาให้สัญญาว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับจะต้องได้เห็นรถยนต์ อี วี จากค่าย Toyota มากกว่า สองถึงสาม รุ่นแน่นอนนะครับโดยวันนี้นะครับเจ้ารถยนต์ Toyota นะครับภายในปี สอ องพันยี่สิบสอง เขา plan จะออกสำหรับ Toyota อี วี นะครับ โดยใช้ชื่อ body ว่า บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ส่วนเจ้าตัว body นะครับ บี แซด โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ จะเป็นรถยนต์ Full Electric Car นะครับ ขับเคลื่อน สอง ล้อหลังนะครับ จากค่าย Toyota โดยที่จะแชร์แพลตฟอร์มนะครับ ใกล้ๆกับ Subaru ก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงกันนะครับ ส่วนราคาขายนะครับ เจ้า Toyota เขาให้ว่านะครับ เปิดตัวประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ ก็คูณกันเข้าไปนะครับ ว่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ Toyota เนี่ยผมมองว่าเขาเป็นน่าจะเป็นรถยนต์แบรนด์นะครับ top top ของตลาดญี่ปุ่นนะครับ หรือตลาดที่ไม่ใช่ตลาดยุโรปนะ ที่เก่งเรื่องไฮบริดมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ Prius ผมเลยมองว่าถ้าเป็น อี วี เนี่ย Toyota เนี่ยน่าจะไม่ยากแล้วเขาก็มีหลายบริษัทนะครับ มาซื้อเทคโนโลยีไฟฟ้าของ Toyota ไปนะครับ เช่น Mazda นะครับ Subaru นะครับ ก็ต้องติดตามนะครับสำหรับค่าย Toyota ผมมองว่า Toyota เนี่ยถ้าผลิตออกมาขายจริงๆอ่ะราคาจะไม่สูงอย่างที่คิดนะฮะ โอเคครับ ก็จบกันไปนะครับ สิบ อันดับรถ อี วี ที่จ่อเปิดตัวภายในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใครชอบรุ่นไหนนะครับ แบบไหนก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับสำหรับผมนะ ผมมองว่าที่สุดเนี่ยมันต้องเป็น Tesla นะ แต่ที่ใกล้มือที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น Toyota นะครับ กับที่ผมชอบก็คือ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบ ใครชอบรุ่นไหนนะครับ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยสำหรับส่วนตัวผมนะ ผมชอบ Tesla แต่ถ้ามีตังค์ซื้อเนี่ย ถ้ามีตังค์จริงๆนะ ก็ขอเป็น Toyota กับ Mazda มากกว่านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ list รถยนต์น่าสนใจภายในปี สองพันยี่สิบสอง อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง FELIQ ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆวันนี้สวัสดีครับ